สวัสดีค่ะ สามวิประวัติศาสตร์ เฮทั้งประเทศน้องเทนนิส สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแรกโอลิมปิกโตเกียว การแข่งขันกีฬาเทควันโดโอลิมปิกเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สนามมาคุฮาริเมสซิในเมืองชิบะ ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง เทนนิส พานิชภักดิ์ วงพัฒนากิจอายุ ยี่สิบสาม ปี จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี แชมป์โลก สอง สมัย และเหรียญทองแดง ริโอเกม สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดในการคว้าเหรียญทอง ลงทำการแข่งขัน พานิชภักดิ์เริ่มต้นลงสู้กับอาบิเชค แซมเบิร์ก จากอิสราเอล ก่อนที่หมดยกสอง พานิชภักดิ์นำ ยี่สิบเก้าต่อห้า ไม่ต้องแข่งยกสาม เนื่องจากชนะเอาท์สกอร์ต่อด้วยการลงสนามสู้ในรอบ แปด คนสุดท้าย ทำเอาแฟนกีฬาไทยใจหายใจคว่ำ เมื่อตามหลังเรือง ทิคิม ทูเซียน จากเวียดนาม ในยกแรก สามต่อเก้า ก่อนจะเร่งเครื่องกลับมาชนะ ยี่สิบต่อสิบเอ็ด ทะลุเข้ารอบตัดเชือก เจอกับมิยู ยามาดะ จอมพลิกล็อกของเจ้าภาพ ที่น็อกตัวเต็งอย่างซิมแจยังจากเกาหลีใต้มาได้ โดยเทนนิสพานิชภักดิ์เป็นฝ่ายชนะถึง สอง ครั้ง ซึ่งพบกันที่ผ่านมา โดยรอบนี้ไม่มีล็อกสกอร์ ก่อนที่พานิชภักดิ์จะชนะไปได้ขาดลอย สามสิบสี่ต่อสิบสอง คู่ชิงเหรียญทองของพานิชภักดิ์คือ อาเดรียนา เซเรโซ อิเกเซียส ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี จากมาดริดประเทศสเปน ดีกรีเจ้าของแชมป์ยุโรปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรียได้สิทธิ์เข้าแข่งขันพร้อมกับอาบิเชค แซมเบิร์ก จากอิสราเอล ที่แพ้เอาสกอร์พานิชภักดิ์ในรอบแรก และเคยเป็นแชมป์ยุโรปรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีที่เฮลซิงเบิร์ก ประเทศสวีเดน เมื่อปี สองพันสิบเก้า รวมถึงแชมป์เยาวชนยุโรปปีเดียวกันที่มาริน่า ประเทศสเปน เส้นทางเข้าชิงนั้น อิเกลเซียส ชนะทิยาน่า บล็อกดาโนวิช จากเซอร์เบีย สิบสองต่อสี่ รอบ แปด คนชนะ หวูจิงอยู่ อดีตเหรียญทองโอลิมปิก สอง สมัย ปี สองพันแปด กับปี สองพันสิบสอง จากจีน สามสิบสามต่อสอง และรอบตัดเชือกทุบรูกิเย เยลดิริม จากตุรกี สามสิบเก้าต่อสิบเก้า พานิชภักดิ์ได้เปรียบส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ขณะที่อิเกลเซียสสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร และไม่เคยพบกันมาก่อน ซึ่งการพบกันปรากฏว่าพบกันได้อย่างสูสี พลิกไปพลิกมาก่อนเทนนิสจะได้ สอง แต้มสำคัญในช่วง สาม วินาทีสุดท้าย เอาชนะสุดบีบหัวใจ สิบเอ็ดต่อสิบ คว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์มาครองได้สำเร็จให้กับทัพเทควันโดและเป็นเหรียญทองแรกของประเทศไทยในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมประกอบด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สมรักคำสิงห์ ปี สองพัน วิจารณ์พลฤทธิ์ ปี สองพันสี่ มนัส บุญจำนง อุดมพร พลศักดิ์ ปวีณา ทองสุข ปี สองพันแปด ประภาวดี เจริญรัตนธารากูล สมจิตจงจอหอ ปี สองพันสิบหก โสภิตา ธนสาร และสุกัญญา ศรีสุราช ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายจูเนียร์ รามณรงค์ เสวกวิหารี เจ้าของเหรียญทองซีเกมส์ สามสมัย และเหรียญทองแดง เอเชียนเกมส์ สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้ ประเดิมเตะโอลิมปิกครั้งแรก เจอกับซันวาน คาลิส จากออสเตรเลีย ปรากฏว่าจูเนียร์ไล่อัดกระจุยเอาชนะได้ขาดลอย ยี่สิบสามต่อเจ็ด แต้ม ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายพบกับวิโตเดล อาคิล่า มือสองจากอิตาลี ทำให้ต้านไม่ไหวพ่ายไป สิบเจ็ดต่อสามสิบเอ็ด แต่ได้กลับมาสู้ในรอบแก้ตัว เมื่ออาคิล่าเข้าไปชิงได้สำเร็จ รามณรงค์ลงสนามรอบแรกแก้ตัว หรือ รีเพรสเชน เจอกับโอมาน ซาลิม จากฮังการีก่อนพ่าย ยี่สิบสองต่อสามสิบสี่ ชวดเหรียญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิป สาม วินาทีสุดท้ายที่น้องเทนนิสกลับมาชนะจอมเตะจากสเปน จนสามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองได้ในศึกโอลิมปิกครั้งนี้ และเป็นประวัติศาสตร์ให้กับวงการเทควันโด รวมถึงช็อตเด็ดที่น้องเทนนิสกระโดดกอดโค้ชเช คือสุดๆจริงๆ ในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวแนวหน้าค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ